Reflexive Verben กับ Reflexive Pronomen เป็นหนึ่งใน Grammatik เจ้าปัญหาเลยที่ทำให้น้องแบบเสียคะแนนเพราะว่าเลือกตอบไม่ถูก อีกทั้งเจ้าตัว Reflexive Pronomen เนี่ยมันยังไปซ้ำกันกับ Personalpronomen ในรูปของ ich du แล้วก็รูป ihr กับรูป wir ด้วย คลิปนี้พี่ลินจะมาอธิบายแล้วก็มาบอกเทคนิคให้น้องๆจะได้ไม่เสียคะแนนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลย Reflexive Verben กับ Reflexive Pronomen ทั้งสองอันนี้จะต้องใช้ด้วยกัน Reflexive Verben ก็คือ verb ที่สะท้อนเข้าหาตัวผู้กระทำ verb ตัวนี้พูดง่ายๆก็คือสะท้อนเข้าหาตัวประธานของประโยคนั่นเอง เพราะว่าอะไร เพราะว่า verb จะต้องผ่านตามประธานเสมอ ส่วนเจ้า Reflexive Pronomen มันมีคำว่า reflexive ซ่อนอยู่ตัวนี้ มี reflexive ซ่อนอยู่ นอกจาก verb สะท้อนเข้าหาประธานใช่ปะตัว Pronomen เองก็จะต้องสะท้อนเข้าหาประธานด้วย แปลว่าทั้งสองตัวนี้มีความสอดคล้องแล้วก็เชื่อมโยงกัน จะไม่สามารถตัดรูปใดรูปหนึ่งออกไปได้ ต้องเอามาใช้ด้วยกัน มาดูตัวอย่างของ Reflexive Verben กันค่ะ sich ausruhen sich ausruhen ที่แปลว่าพักผ่อน เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอ verb ด้วยกันแบบนี้ sich ausruhen แปลว่า verb ตัวนี้เป็น reflexive Verben อ่ะ มาดูตัวอย่างค่ะ Er arbeitet den ganzen Tag ohne Pause. Er soll sich ausruhen. Er arbeitet den ganzen Tag ohne Pause. Er soll sich ausruhen. เขาทำงานตลอดทั้งวันโดยที่ไม่ได้พักเลย เขาควรจะไปพักผ่อนได้แล้ว จะเห็นว่าตรงนี้เลยเป็น er ใช่ปะ แล้ว sich ก็ยังเป็นรูป sich เพราะว่า reflexive pronomen ที่ผันกับ er ได้ sich ตัวต่อไปค่ะ sich erkälten sich erkälten แปลว่าเป็นหวัด Paula erkältet sich wegen des schlechten Wetters. Paula erkältet sich wegen des schlechten Wetters. Paula เป็นหวัด ทำตัวเองเป็นหวัด เนื่องจากอากาศที่แย่ จะเห็นว่า Paula ตัวนี้ verb ผ่านตาม Paula แล้ว sich ตัวนี้ก็ผ่านตาม Paula ด้วยเช่นกัน แปลว่า reflexive pronomen ต้องผ่านหาประธานเสมอ sich freuen über หรือ sich freuen auf sich freuen über แปลว่าดีใจในสิ่งที่ผ่านไปแล้ว กับ sich freuen auf แปลว่าดีใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง Ich freue mich auf meinen nächsten Urlaub. ฉันดีใจถึงเอ่อ Urlaub ที่จะมาถึงในครั้งหน้า จะเห็นว่าตัวนี้เลย verb freuen เป็น freuen เพราะผันกับ ich ส่วน reflexive Pronomen sich ผันกับ ich ก็จะได้ mich จะเห็นว่าทั้งสองตัวเนี้ยมันจะต้องไปพร้อมๆกัน Er freut sich immer über sein Geburtstagsgeschenk. Er freut sich über sein Geburtstagsgeschenk. เขาก็มักจะคิดถึงของขวัญวันเกิดของเขาเสมอ ก็คือของขวัญได้ของขวัญมาแล้วก็คือจะคิดถึงแต่เรื่องนั้น อ่าเราจะใช้เป็น über ก็จะเห็นว่า freuen ผันกับ er ได้ freut sich ตัวนี้เป็น reflexive Pronomen ก็ผันกับ er แล้วก็ได้ sich ซึ่งตัวที่น้องเห็นเนี่ยตัว sich เนี่ยเราจะเรียกมันว่า reflexive Pronomen มันจะต้องผันตามประธาน ตัวต่อไปก็คือ sich kümmern um sich kümmern um บวก accusative แปลว่าเป็นห่วง เป็นกังวล ซึ่งเอออันนี้เราจะอยู่ในรูปแบบของ Verben mit Prepositionen ด้วยนะ หมายความว่าเป็น verb แล้วก็บวกด้วย Prepositionen อีกครั้งหนึ่งก็คือ อันนี้จะต้องใช้ร่วมกัน ซึ่งไม่เป็นไรเดี๋ยวจะมันจะอยู่ใน อี พี ถัดๆไปเรื่อง Verben mit Prepositionen กลับมาดูของเราก่อน อันนี้เราอยู่ในเรื่องของ Reflexive Verben อ่ากลับมาของเราค่ะ sich kümmern um เนาะ มาดูตัวอย่างค่ะ Eltern kümmern sich immer um ihre Kinder. Eltern kümmern sich immer um ihre Kinder. พ่อแม่ก็จะมักเป็นห่วงลูกๆของพวกเขา ก็จะเห็นว่า kümmern ตัวนี้ผันตาม Eltern ใช่ปะแล้วก็ sich ก็ผันตาม Eltern อีก เพราะ Eltern เป็นอยู่ในรูปของพหูพจน์ มาดูตาราง reflexive Pronomen ค่ะว่าแต่ละรูปผันอย่างไร ก็จะได้ตารางแบบนี้เนาะ Reflexive Pronomen เราจะไม่มีรูป nominative นะคะ เราจะเริ่มต้นที่รูป accusative กับรูป dative ไปเลย มันก็จะผันได้แบบนี้เป็น ich mich mir du dich dir er sie es sich sich ก็คือรูป accusative กับรูป dative ใช้รูปเดียวกันก็คือ sich wir uns uns ใช้รูปเดียวกัน ihr euch euch sie sie sich sich ก็จะเห็นว่ารูป ich กับ du เนี่ยมันจะมีรูปที่ผันแล้วก็เปลี่ยนรูปไป ซึ่งทั้งตัวเจ้า mich กับ mir ตัวเนี้ยมันจะไปซ้ำกับ Personalpronomen เพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีนะคะ ปัญหาต่อมาคือเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะใช้รูป reflexive Pronomen ที่อยู่ในรูป accusative แล้วเมื่อไหร่เราจะใช้รูป reflexive Pronomen ในรูปของ dative ซึ่งเรื่องเหล่านี้มันไม่ยากเลย พี่ลินจะมาบอกเทคนิคค่ะ เรามาดูที่ verb ตัวนี้เลย verb sich Waschen sich waschen ที่แปลว่าซักล้างหรือแม้กระทั่งการอาบน้ำน้องจะเห็นว่ามี sich ทั้งสองตัวเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็น sich waschen ที่ทำให้ตัวเองทำให้ตัวเองไม่ว่าจะเป็น ich wasche mir หรือ du wäschst dich er sie es wäscht sich เหล่านี้กิริยาพวกนี้สะท้อนเข้าหาตัวประธาน ก็คือตัวฉันก็จะเป็นรูปเป็น mich เป็นเธอ เป็นแกก็จะเป็น dich เป็นเขา เป็นหล่อน เป็นหล่อนผู้หญิง เป็นผู้หญิง หรือว่าเป็นมันก็จะใช้เป็น sich พวกนี้มาสะท้อนเข้าหาตัวเราโดยตรง ตัวประธานของประโยคโดยตรง มันจะอยู่ในรูปของการเป็น accusative แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีสิ่งของเข้ามา มี etwas เข้ามาเนี่ย ตัว sich ตัวเนี้ย ตัวคนเราเนี่ย คนที่ตัวสะท้อนเข้าหาคนตัวเนี้ย ตัวเนี้ยมันจะกลายรูปเป็น dative ทันที เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัว etwas ตัวเนี้ยมันอยู่ในรูปของการเป็น accusative แล้ว คนก็เลยเป็นอยู่ในรูปของ dative ตัวอย่างเช่น ich wasche mir die Hände ich wasche mir die Hände ฉันล้างมือของฉัน มือตัวนี้ die Hände อยู่ในรูปของ accusative มี accusative แล้ว ตัวฉันก็เลยอยู่ในรูปของ mir เป็น reflexive Pronomen ในรูป dative Du wäschst dir die Hände Du wäschst dir die Hände เธอล้างมือของเธอ แกล้างมือของแก Er sie es wäscht sich die Hände Er sie es wäscht sich die Hände พวกเขาก็ผู้ชายคนนั้นผู้หญิงคนนั้นมันล้างมือของคนเหล่านั้นเอง เห็นไหมว่า sich ก็จะสะท้อนเข้าหา er sie es แต่เนื่องจากว่ารูป sich มันใช้ได้ทั้ง accusative แล้วก็ dative มันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหา มันจะมีปัญหาในรูปนี้คือ ich กับ du เห็นปะ mich กับ dich แล้วตรงนี้เป็น sich เหมือนเดิมเลย อ่ะอันนี้ก็คือประเด็นก็คือน้องจะต้องจำให้ได้จำอีกแล้ว ซึ่งจริงๆนะมันก็จำแต่ถ้ามันท่องไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจำได้เอง คราวนี้มาดูในรูปของความเป็น Plural บ้าง Plural ก็จะง่ายเลยเพราะว่า Plural ใช้รูปเดียวกันหมดเลย จะเป็น wir waschen uns wir waschen uns wir waschen uns die Hände ก็คือเห็นป่ะว่าใช้รูปเหมือนกันแต่ทำหน้าที่ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็น accusative อันนี้เป็น dative เพราะเรามี die Hände ตัวนี้ทำหน้าที่เป็น accusative แล้ว ตัวนี้ก็เลยเป็น dative Ihr wäscht euch ihr wäscht euch die Hände Sie waschen sich Sie waschen sich die Hände Sie waschen sich Sie waschen sich die Hände เห็นไหมว่ารูปมันเหมือนกันเลย ซึ่งเวลาเราไปทำข้อสอบ เราจะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของ R C S กับ wir ihr แล้วก็ C C เพราะว่ามันใช้รูปเหมือนกัน จะต้องจำให้ได้อะว่า ich ก็ต้องเป็น mich แล้วก็เป็น mir Du เป็น dich แล้วก็เป็น dir ซึ่งรูปมันจะไปซ้ำกับเออตัว Personalpronomen ที่บอกมาก่อนหน้านี้แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็คือจะต้องจำว่า verb ตัวนี้เป็น reflexive Verben แล้วตัวนี้ต้องการ reflexive Pronomen ในรูปแบบไหน มาดูโจทย์ข้อนี้ค่ะ ข้อนี้น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง มาดูค่ะ A กับ B คุยกัน A บอกว่า Erinnerst du จุดจุดจุด an mich Erinnerst du จุดจุดจุด an mich ข้อนี้นะคะมันมาจาก verb sich erinnern an sich erinnern an บวก accusative ซึ่ง accusative ตัวนี้ก็คือ mich ก็คือในรูปของการเป็น Personalpronomen ส่วนตัวตรงนี้มันมี sich แปลว่าตรงนี้จะต้องเป็น sich ใช่ปะ sich ที่ผันกับ du เราก็จะได้เป็น dich เพราะอะไร เพราะในข้อนี้ไม่มี accusative อยู่ในประโยคเลย อันนี้ไม่เกี่ยวกันนะคะ อันนี้ยกออกมา เพราะว่าอันนี้เป็นกรรมของ prepo ไม่เกี่ยวกัน คือ sich erinnern เธอจำได้ จำอะไรได้จำฉันได้ไหมมันจะมี an มาอีกตัว เพราะฉะนั้นภายใต้ความ sich erinnern ในประโยคนี้มันไม่มีรูป accusative อันอื่นเลยนอกจาก sich เพราะฉะนั้น sich ก็เลยจะต้องผ่านอยู่ในรูปของการเป็น accusative มันก็เลยอยู่ในรูปของการเป็น dich เพราะฉะนั้นตัดข้อนี้กับข้อนี้ทิ้งไป B บอกว่า ja natürlich ja natürlich โอ้ยแน่นอน Dein Gesicht erinnert จุดจุดจุด an meine Schwester ใบหน้า das Gesicht ของเธอเนี่ยมันทำให้จุดจุดจุดจำได้ถึงน้องสาวของฉัน ตัวนี้น้องจะเห็น verb ตัวนี้ erinnert erinnert ตัวนี้มันอยู่ในรูปของการเป็น verb ปกติที่ไม่ใช้ reflexive Verben มันไม่รู้จะสะท้อนเข้าหาอะไร ใบหน้าจำตัวเองไม่ได้ จะต้องให้คนอื่นจำใช่ปะเพราะฉะนั้นข้อนี้มันก็เลยไม่ได้อยู่ในรูปของการเป็น reflexive pronomen ตรงนี้เป็น personal pronomen เพราะฉะนั้นข้อนี้ควรจะใส่อะไร ระหว่าง mir กับ mich ก็คือใบหน้าของเธอทำให้ฉันจำได้ทำให้ฉันนึกถึงน้องสาวของฉัน ตรงนี้ก็คือเป็น erinnern บวก accusative เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็เลยตอบข้อ สาม ค่ะ Ich möchte die jetzige Arbeit wechseln. ฉันอยากจะเปลี่ยนงานที่ทำอยู่ในตอนนี้ Ich überlege จุดจุดจุด wie ich das dem Chef erkläre. ฉันคิดพิจารณาเหมือนกับตามเหมือนกับสิ่งที่ฉันได้อธิบายให้หัวหน้าของฉันฟังแล้ว ตรงนี้เราควรจะใส่อะไร น้องจะเห็นว่าตรงนี้มันมี verb überlege überlege ตัวนี้มันมาจาก verb sich überlegen คิดพิจารณา แล้วตัว sich ตัวเนี้ยมันบังคับให้ตัวมันเองเป็น dative เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เลยต้องทำให้มันเป็น dative sich ที่ผันกับ ich แล้วเป็น dative ก็คือ mir เพราะฉะนั้นก็ตัดข้อนี้ไม่ใช่สองข้อนี้ออกไปเลย โอเค มาต่อค่ะ Hoffentlich schadet จุดจุดจุด diese Entscheidung nicht หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการตัดสินใจอันเนี้ยจะไม่กลับมาทำลายทำลายใครตรงเนี้ยเออเราควรจะใส่อะไร พอมาดูที่ หนึ่ง กับ สาม ก็จะเหลือ mir กับ mich เราควรจะใส่อะไรอ่ะอ่ะ มาดูตัวนี้ verb schadet schadet มาจาก verb schaden แปลว่าทำลาย schaden เป็น verb ที่บังคับว่าสิ่งที่ตามหลังมามันเป็น dative เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบเป็น mir เพราะว่า schadet บวก dative ใช่ไหมคะ ich mich แล้วก็ mir ซึ่งตัวนี้ก็คือ personal pronomen ตรงนี้เป็น reflexive pronomen นะคะ จากตัวอย่างข้อสอบที่ทำไปก็ลองกลับไปทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ แยกให้ออกระหว่างการเป็น reflexive pronomen ที่อยู่ในรูปของ accusative กับ dative แล้วก็ตัว personal pronomen ถ้าน้องมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไม่เคลียร์ยังสงสัยอยู่ สามารถพิมพ์ถามได้ในคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวพี่จะกลับมาตอบ ถ้าน้องคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับน้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้พี่รินด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้รู้ว่าพี่รินลงคลิปใหม่เมื่อไหร่ ส่วน อี พี หน้าเราจะมาลุยกันต่อในเรื่องของ Modal Verben มาดูกันค่ะ Modal Verben แต่ละตัวใช้ยังไงมาทบทวนกันอีกรอบนึงจะได้ไม่พลาดในการทำข้อสอบ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ